ก็คือช่วยทุกอย่างครับที่เราสามารถผ่อนแรงเขาได้ก็ช่วยหมดครับผม
แก
供する革新的な製品を通じて、社員の皆様の生活の質の向上貢献したいというふうに考えております。
สำหรับยูนิชามนะคะ เราก็มุ่งมั่นที่จะทำให้ชีวิต
ภาชนะที่เราวางไว้ใน ที่แจ้งเนี่ยนะคะ เราควร
อุ้ย
จะต้องมีการล้างแล้วก็ขัดไข่ด้วยนะคะ เพื่อยุงลายจะได้ไม่เติบโตนะคะ นอกจาก
กรมควบคุมโรคอ่ะช่วงก่อนหน้านี้เขาจะเป็นเขาเหมือนจ้าง
เทน้ำ
Three, two, one ใช้ฝ่ามือ
อัญญา
อัญญา
ฮะ
สัมผัสได้เลยค่ะ
หอมมาก
ของน้องของพี่ของพี่ของพี่ จะใส่อะไรนะหมู เอาไหม ไม่เคยค่ะ และนี่คือกับการเปิดตัว MamyPoko Pants Anti Moth ขอเสียงปรบมือแล้ว ดังๆอีกหนึ่งครั้งค่ะ มีแล้วลูก ดูดูดู อ่ะ ของหนูมีแล้ว ผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยปกป้อง ลูกน้อยของ
อันนี้อะไรคะอันนี้
อันไหนอ้อแออยู่ไหน
ไหน
ว้าว นี่ของเขาของเรานะ สวัสดีค่ะอัญญา
อะไรตัวไหนไหนอ้อแอ อ้อแออยู่ไหนอุ๊ยอยู่นี่ปะอยู่นี่
มาเป็นติ่งทั้งสี่แฝดนั่นเองนะคะวัน
ไหนอ้อแออยู่ไหน
อ้อแออยู่ไหนอัญญาไอ้วะพูดชื่อลูก
ฮะอันนี้สีอะไร
นี่คุณพ่อคุณแม่ค่ะจากการที่มีแฝดพี่ทีน้องพีแล้วแล้วก็มา
อยู่นี้ปะคะใช่ตัวนี้ปะ
อ้อแอไหนไหนชี้สิ
มีอัยยากับอันวาเป็นยังไงกันบ้าง
อันนี้โชคดีได้มาสี่
แถม
สะใจ
อยู่นี้ปะคะ อยู่นี้ปะคะ
ใจมากค่ะ
ค่ะ
หอมพ่อทีได้ไหมหอมพ่อหน่อยหอมพ่อทีได้ไหมคะ หอมพ่อหน่อยนะ
แล้วพ่อบีมล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการ
ครับผม ง่าย
อ๋อแอร์อยู่นี่เสื้อผ้าเนาะ
อืม
ง่าย
ค่ะน่ารักไหมคะ
ส่งจุ๊บ อัญญาพร้อมทำงานไหมคะ
นี่นี่นี่ดู
อ่ะส่งจุ๊บเลยค่ะลูกค่ะส่งจุ๊บ
อัญญาส่งจุ๊บสิ
kiss ค่ะ
จุ๊บจุ๊บ
kiss
ส่งจุ๊บ อัญญา
<laughs> ดิฉัน เมื่อสักครู่นี้หม่ามีอ
ได้ป่ะ ใช่หรือเปล่า <laughs>
อยบอกว่าให้ส่งจุ๊บใช่ไหมคะดิฉันไปดูคลิปหนึ่งค่ะที่น้องได้มีการ kiss ตุ๊ก
เราตอนเด็กๆเลยอ่ะคนไหนเรานะ อันนี้แล้วป่ะคะ
ตาบาร์บี้นะคะโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะเอาล่ะมาถึงในคำถาม ถัดไปค่ะมามิออยคะมีการ
ไปบ้านเธอแล้วกัน คนเยอะ
ค่ะ
ขายเก่ง
ก็คือช่วยทุกอย่างครับ
ค่ะ
แวะมาทำงานนิดนึงค่ะ
ช่วยปกป้องลูก
แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นความใส่ใจเป็นความห่วงใยจริงๆเพราะว่าเขา
นี่กับผลิตภัณฑ์ผ้าอ้อมกันยุงจากทาง MamyPoko Pants Anti Moth นะคะสามารถที่จะ
เนี่ยไม่ต้องกังวล RSV อะไรแล้วนะคะ มือเท้าปากคือเด็กๆไปเลย กันยุง นะคะแล้วตอนนี้อย่างที่ทราบว่าไข้เลือดออกระบาดอย่างรุนแรงนะคะตอนนี้
รวมทั้งแขกผู้มีเกียรติและแฟนคลับของเต้าก้อนความบริโภคโลตัสประเทศไทยค่ะรับมอบของที่ระลึกจากทางท่านผู้บริหาร
消費者に利便性の提供する革新的な製品を通じて、
รักอายาอันวาด้วยนะคะ
เลยนะคะไข้เลือดออก
เรื่องผู้อำนวยการอาวุโสสายงานการพาณิชย์สินค้าอุปโภค
文字を取ってですね、ノーランド
อายาอันวายิ้มหน่อยค่ะลูก
ドーラというコーポレートビジョンを掲げて。
บริหารอยู่ในฉากค่ะมามิพอโก เย้ เรามารอลุ้นกันนะคะ <laughs> และนี่ก็คือความน่ารักค่ะ ไอวาค่ะ กล้องอยู่ด้านหน้าค่ะลูก <laughs> เอ้ย mini heart ค่ะ
ไม่แพ้ไม่ระคายเคืองอย่างผ้าอ้อมเนี่ยค่ะ เราก็เลือกใช้
ค่ะ
เลือกทุกอย่างให้แบบดีที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือไม่
สื่อมวลชนบริเวณด้านหลังด้วยนะคะ
แพ้ไม่ระคายเคืองอย่างผ้าอ้อมเนี่ยค่ะ เราก็เลือกใช้
ค่ะ และขออนุญาตเพิ่มเติม ค่ะ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กัน
ความสามารถเล็กๆน้อยๆสำหรับเด็ก1 ขวบนะคะ
แก้เหงา
กับครอบครัวตันจราลักษณ์นะคะ ที่ได้มาให้พวกเราได้เห็นแล้วค่ะ ว่าวันลูกขา mini heart ยี
เอานะฮะ
และที่สำคัญค่ะเมื่อสักครู่นี้ อัญญาโชว์ดมพกโกะไปแล้วไอวา
ใช่ ไอวาชอบ
หอมไหมคะลูกหอมไหมคะ
หอมไอวาก็ชอบ เห็นค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านด้านบนเวทีด้วยค่ะ
ดม
อ่ะไปแล้วค่ะ
ไปแล้วครับ อัญญา
โชว์ดมพกโกะไปแล้วไอวา
ใช่ ไอวาชอบ
หอมไหมคะลูกหอมไหม
หอมไอวาก็ชอบ
อัญญามานั่งกับพ่อไหมลูก
เอ้ย อ่ะถือสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กัน
ความสามารถเล็กๆน้อยๆสำหรับเด็ก1 ขวบนะคะ
ค่ะทักทายพี่ๆหน่อยค่ะลูกค่ะสวัสดีค่ะ ไหมคะ
ดม
อ่ะไปแล้วค่ะ
ไปแล้วครับ อัญญา
ค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บส่งจุ๊บสิส่งจุ๊บ
จุ๊บหน่อยคิส
อัญญามานั่งกับพ่อไหมลูก
เอ้ย อ่ะถือสวัสดีค่ะ
ส่งจุ๊บก่อนแล้วเดี๋ยวพ่อให้ใหม่ส่งจุ๊บ
ส่งจุ๊บหน่อย
ส่งจุ๊บ
แก้เหงานะฮะ
เอ้ยและที่สำคัญค่ะเมื่อสักครู่นี้ อัญญา ยิ้มหวาน เอาโอเค อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บ
แล้วก็คอยบอกเขาว่า
ลูกคนแรกเกิดมาหมายมั่นปั้นมือฉันจะต้องเลี้ยงแบบ
ค่ะ
the best เลย
เอ้ย
ไม่ใช่อมมือลูก
เอ้ย